ทำไมมันใหญ่ก่อน
หาหน่อไม้ก่อนจ้ะ
หาหน่อไม้จ้ะหากับข้าวจ้ะหากับข้าว
วันๆไม่ทำงานทำการเลยนะ
นี่แหละงาน
หาเหยื่อจ้ะ ออกปะเนาะ
ใหญ่มากเลยทำไม่ได้หรอกมั่ง
เอาละออกมาแล้วเอ้ยอ่ะเอ้ยอ่ะหาผู้ช่วยค่ะหาผู้ช่วยค่ะ นี่ นี่เพื่อนรัก
หมดแรงอ่อนล้าเลย
หมดแรงแล้วนะจ๊ะ
เสียมเอาไม่อยู่
นี่ก็ใหญ่มาก จะขาดไหมคะจะขาดไหมคะ มันใหญ่มากเอ้ยชาได้แล้วค่ะ
เอ๊ะหมวก
โอ้ยเลื่อยอันนี้มันไม่เหมือนกับเลื่อยที่บ้านเลย มันเล็กกว่า ได้แล้ว เอาตรงนี้นะ
กว่าจะได้
เอาตรงนี้นะ โอ้
อะไร
ใหญ่มาก